สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนุชมาพร้อมกับฝนเลยค่ะเด็กๆ แต่ยังไงครูนุชก็มีอุปกรณ์ป้องกันฝนด้วยค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย เขาเรียกว่าอะไรคะที่ครูนุชถืออยู่ ถูกต้องค่ะ ร่มนั่นเองค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเปียกเลยนะคะเด็กๆ เพราะเรามีร่มไว้ป้องกันฝนค่ะ เด็กๆพอจะรู้ไหมคะว่าวันนี้ครูนุชจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยฤดูฝนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ วันนี้ครูนุชจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่อง อุปกรณ์ป้องกันฝนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ครูนุชขอหาที่หลบฝนก่อนนะคะเด็กๆ ครูนุชได้ที่หลบฝนแล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ครูนุชมีปริศนาคำทายมาให้เด็กได้ฝึกคิดด้วยนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังคำถามดีๆนะคะ
อะไรเอ่ย กันแดดกันฝนคนถือได้กางไว้บนศีรษะ อะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ ร่มนั่นเองค่ะเด็กๆ อะไรเอ่ยใช้สวมใส่สามารถป้องกันไม่ให้ร่างกายโดนฝนได้ อะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ เสื้อกันฝนนั่นเองค่ะ
สิ่งที่เด็กๆได้ตอบครูนุชมานะคะ เขาเรียกว่าอุปกรณ์ป้องกันฝนค่ะเด็กๆ เดี๋ยวครูนุชจะพาเด็กๆไปรู้จักอุปกรณ์ป้องกันฝนนะคะว่ามีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ อุปกรณ์ป้องกันฝนนะคะ อย่างแรก นี่คืออะไรคะเด็กๆ นี่คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ อย่างแรกคือเขาเรียกว่าร่มค่ะ ใช้ป้องกันฝนและป้องกันแดดค่ะ อย่างที่สองนะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ เขาเรียกว่า ใช่แล้วค่ะ เสื้อกันฝน เสื้อกันฝนนะคะทำมาจากพลาสติก สามารถสวมใส่เพื่อกันฝนนะคะ และเพื่อป้องกันไม่ให้เปียกฝนและไม่ทำให้เราต้องเป็นหวัดอีกด้วยค่ะ อย่างที่สามนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ รองเท้าบูท รองเท้าบูทนะคะ มีไว้สำหรับสวมใส่เวลาฝนตก เพื่อป้องกันไม่ให้เท้าของเราเปียก และไม่เป็นเชื้อราอีกด้วยค่ะเด็กๆ อย่างที่สี่นะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากค่ะ ก็คือถุงพลาสติกค่ะ มีไว้สำหรับใส่ของที่เราพกอยู่ในช่วงฝนตกนะคะเด็กๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เปียก และไม่ให้น้ำฝนเข้าไปด้วยค่ะเด็กๆ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะเด็กๆ เวลาเด็กๆออกไปข้างนอกอย่าลืมนำอุปกรณ์ป้องกันฝนไปด้วยนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักอุปกรณ์ป้องกันฝนกันไปแล้วนะคะ เรามาทบทวนกันอีกรอบนะคะ เด็กๆว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือ ร่ม เสื้อกันฝน รองเท้าบูท ถุงพลาสติก เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูนุชก็ขอฝากใบงานใบที่สอง ในหน่วยฤดูฝนนะคะ ให้เด็กๆระบายสีอุปกรณ์ป้องกันฝน ให้เท่ากับจำนวนตัวเลขด้านหน้านะคะ ใบงานเด็กๆสามารถดาวน์โหลดได้ในไลน์กลุ่มนะคะ หรือว่าในเว็บไซต์ได้เลยค่ะ และครูนุชจะให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอหรือถ่ายภาพที่บ้านของเด็กๆมีอุปกรณ์ป้องกันฝนอะไรบ้าง สามารถถ่ายแล้วส่งในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะเด็กๆ ใบงานถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็สามารถส่งในไลน์กลุ่มได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเด็กๆอยากทบทวนอุปกรณ์ป้องกันฝนว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆสามารถเข้าไปหน้าเว็บไซต์ที่ครูนุชส่งไปในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูนุชก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ